จะพาทุกคนนะคะ ไปกินโอมากาเสะเป็นโอมากาเสะเนื้อนะคะพรีเมียมเป็นร้านที่คัดแบบสุดๆมาแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือทำแค่วันละสี่เสิร์ฟเท่านั้นเป็นแบบ special menu อื้อหือ อื้อหือ พูดได้แต่ว่า อือหือ อือหือ แล้วก็ อือหือ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมากันแบบหน้าสดเลย แต่ว่าคงจะเห็นต้นคลิปไปแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ ไปกินโอมากาเสะซึ่งแอมไม่ได้กินโอมากาเสะนานมากมากมากแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นโอมากาเสะเนื้อนะคะพรีเมียมเขาเรียกว่าแบบเป็นร้านที่คัดแบบสุดๆมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากไปถ่ายคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าร้านเขาเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนแล้วจะมีคำไหนที่แบบ ละลายในปากบ้างนะคะ พูดแล้วก็หิวแล้วนะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ เดี๋ยวแอมเนี่ยจะลงสกินแคร์แต่งหน้ากันนิดนึงปกตินะ ช่วงนี้เนี่ยแอมจะไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ คนทักแอมบ่อยมากเรื่องผิวหน้าก็คือพี่ทำไมหน้าพี่ใสขึ้นจังอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดนะคะแอมไปถ่ายรูปที่สตูดิโอมาทุกคนช่างแต่งหน้าก็คือทักแอมว่าพี่แอมทำไมหน้าพี่แอมช่วงนี้ก็คือต้องลงรองพื้นผิวขาวกว่าเฉดปกติอะไปสองเฉดให้ดูผิวหน้ากันใกล้ๆนะจ๊ะซึ่งแอมนะคะจะลงเป็นเซรั่มแอมโกลเซรั่มนั่นเองให้ผิว glow นะคะที่สำคัญคือราคาน่ารักมากสามร้อยเก้าสิบบาททุกคนยอดขายเนี่ยก็คือถล่มทลายเนี่ยทะลุ สองหมื่น ขวดไปนานแล้วนะคะแล้วก็ลูกค้าบางคนใช้ สี่ห้า ขวดแล้ว love มากเพราะว่าหน้าดีขึ้นบางคนบอกว่าหน้าขาวขึ้นจนแฟนทักนะคะซึ่งวันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วอยากลองหรือว่าใช้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะแอมขอแจกไปเลยทั้งหมดยี่สิบรางวัลค่ะกติกาง่ายมากๆนะคะเพราะว่าขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูคลิปแอมจริงๆนะใครนะคะที่อยากลองนะคะน้องเซรั่มแอมโกลกติกานะคะจะอยู่ใน Facebook เลยนะคะแค่นั้นเลยจริงๆนะใครที่อยากไปดูนะคะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถไปดูได้นะที่เพจแอมโกลเลยตอนนี้เราจัดโปรนะคะสามขวดเก้าเก้าเก้าส่งฟรีไปเลยนะจ๊ะอะลงเซรั่มเสร็จแล้วนะทุกคนผิวเนี่ยก็จะแบบ เงาเงา glow glow นิดนึงนะคะแต่ไม่ทำให้หน้ามันนะคะแล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยติดดีมากขึ้นนะเดี๋ยวแอมนะคะจะไปไลฟ์แต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาดู finish look นี้นะคะว่าจะเป็นยังไงจ้ามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะบรรยากาศร้านด้านในนะคะสวยมากคนค่ะอันนี้นะคะก็คือเนื้อที่แบบบินตรงนะคะมาจากญี่ปุ่นนะแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการ freeze หรือ frozen หรืออะไรเลยนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้นะคะก็คือพรีเมียมสุดๆแล้วดูเนื้อสิคือแบบ จะต้องละลายในปากแน่เลยอันนี้นะคะเขาเอาเนื้อนะคะไปหมักแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มีการ grill นะคะแค่บริเวณขอบเท่านั้นนะปกติต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคนไม่กินหอมใหญ่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองกินนะคะว่าเข้ากันไหม อืม คนเนื้อดีมากเลยอ่ะ นี่แค่คำแรกนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องรอดูคำต่อไปว่าจะจึ้งแค่ไหน คอร์สนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสาม จานด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าดื่มด่ำกับเนื้อตัวจริงนะคะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเนื้อนะคะ แล้วก็ตัวปลา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยปลาเนี่ยเขาจะนำไปบ่มนะคะ กับตัวสาหร่าย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขานำตัวเนื้อไปบ่มกับสาหร่ายเนี่ยเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง แล้วก็มีการ top คาเวียร์นะคะ แล้วก็มีตัวปลามาด้วย ซึ่งวิธีการทานเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าให้ทานแบบทีละครึ่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอยากลองกินทั้งคำเลยนะจ๊ะ อืม ทุกคนเมื่อกี้นะ คือแอมก็กินไป ปกติคาเวียร์มันจะเค็มๆใช่ไหม แล้วก็เนื้อเนี่ยละลายดีมาก แต่จะมีการตัดนะคะ ความเปรี้ยวนิดนึง เป็นเจลลี่ที่เขาทำมาจากพอนสึ ซึ่งทางร้านเนี่ยทำเอง บอกเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าคำต่อไปจะได้กินอะไรนะ สองคำก็คืออร่อยละมุนมากแม่ นี่จ้าเนื้อนะคะ นาบไปกับถ่านเลยนะ แล้วคือหอมมาก ตื่นเต้นมาก หืม หอมมากทุกคน อืม ฟินมาก นี่นะคะ อูนิที่ทุกคนเห็นนะคะ ด้านในเนี่ย เขาก็จะเป็นตัวเนื้อสเตรอยนะคะ ซึ่งเป็นตัวเมื่อกี้เลยที่เราทานนะคะ แต่ว่าเนื้อก็จะเต็มๆหน่อยและ top ด้วยอูนิมันๆนะคะ อืม อืม บอกเชฟได้ไหมว่าเมื่อกี้ฝันไปขออีกสักคำ <laughs> ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าของอูนินะ จะเป็นหน้าที่หาอูนิได้ยากมาก และเป็นไปได้ยากมากที่จะหาอูนิได้อร่อย แต่ที่นี่ก็คือหาอูนิมาได้อร่อยจ้า top กับสเตียรอยด์นะคะ อร่อย อ้าวเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูทอดนะคะ อืม ว้าว อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อปลาย tenderloin นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยใบโอบะนะทุกคน แล้วเขาเนี่ยจะเอาไปทอดแบบสไตล์เทมปุระนะคะ แล้วก็จะกินกับซอสนะคะ ที่เป็นของทางร้านโดยเฉพาะนะ ซึ่งว่าคำนี้จะต้องฟินแน่เลยทุกคนดูสีเนื้อดิ อือหือ คำนี้ไม่เหมือนคำอื่นนะ เพราะว่าด้วยความที่เนื้อเขาอะค่ะ มันเป็นเนื้อชิ้นประมาณกลางๆอะมันจะมีความไม่ได้ละมุนแบบไปเลย แต่ยังมีความหนึบอยู่ แล้วก็ที่เขาเอาไปทอดเทมปุระค่ะ ก็คือดีมากเลยนะ หอมใบโอบะมากอะ คำนี้ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเฉพาะเคี่ยวน้ำซุปนะก็คือสองวันนะคะ แล้วก็มีตัวป่วยเล้งนะคะ แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะเอาไปแกว่งน้ำสไตล์ชาบูนะ แอมว่าน้ำซุปจะต้องอร่อยมากแน่เลย อืม น้ำซุปเข้มข้นมากพี่สาวเดี๋ยวจะขอกินเนื้อเดียวๆแล้วกัน อยากได้ความฟิน เนื้อที่แกว่งมากำลังดีนะคะไม่ได้สุกเกินไปนะ อือหือ คำนี้ละลายมากเนื้อแกว่งแบบสามารถละลายได้ขนาดนี้เลยเหรองงมากอร่อยมากขอสดน้ำ
เราจะโรยน้ำตาลที่ไม่ผ่านการขัดลงไปบนตัวเนื้อนะครับ เราจะนำตัวเนื้อเนี่ยลงไปราดบนตัวกระทะ ให้ตัวน้ำตาลที่ได้ที่เคลือบกับตัวเนื้อเนี่ยละลายเกิดการ caramelize หรือว่าคาราเมลนะครับซอสน้ำดำที่เราใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซอสสูตรพิเศษของเรา เราจะปรุงโดยที่ไม่ใช้น้ำตาลเลย เราจะใช้ความหวานจากตัว caramelize ที่เคลือบกับตัวเนื้อนะครับ
ซึ่งวิธีการกินนะคะเขาบอกว่าให้ตีไข่แดงด้านล่างเนี่ยให้แตกก่อนนะคะแล้วก็เอาเนื้อเนี่ย จุ่มจุ่มไปนะคะ ให้มันเยิ้มๆให้มันคลุกฟินๆเข้าไปนะคะ มันจะได้ละมุนถึงใจอืมเอาแล้วนะ อืม อือหือ คำนี้พูดได้แต่ว่าอือหืออือหือแล้วก็อือหือคำนี้ขออีกคำได้ไหมขออีกคำได้ไหมอร่อยมากเลยเนื้อมันจะมีความหวานแล้วก็ความเค็มนะคะแล้วก็เจอความนัวของไข่เข้าไปก็เลยปรินิพพานไปเลยจ้ะแม่อันนี้นะคะคือเนื้อส่วนลิ้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าลิ้นเนี่ยไม่ได้อร่อยทุกส่วนนะคะจะอร่อยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าทางร้านเนี่ยเอาลิ้นส่วนที่อร่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาไว้ที่นี่แล้วนะคะ
ขนมปังจะเป็นขนมปังบยอชนะครับทำในหนึ่งในสาขาของเราเองครับ ตัวซอสของเรานะครับจะเป็นสองซอสด้วยกันหนึ่งจะเป็น lemon sabayon นะครับกับ special brown sauce นะครับความพิเศษของเมนูนี้นะครับ เมื่อคุณลูกค้าเนี่ยทานตัวขนมปังกับตัวเนื้อแล้วนะครับคุณลูกค้าแทบจะไม่รู้เลยว่า ตัวไหนคือเนื้อตัวไหนคือขนมปังความนุ่มเนี่ยมันจะเป็นเลเวลเดียวกันเลยครับ
นี่ทุกคนเขาบอกว่าเป็นเนื้อนะคะในส่วนที่แบบ มีน้อยมากแล้วก็เขาเนี่ยมีเพียงสี่เสิร์ฟเท่านั้นนะคะต่อวันซึ่งอันเนี้ยเป็นเมนู special เมนูที่เขาทำมาให้เราโดยเฉพาะนะ ขนมปังอร่อยมากซอสดีมากทุกคนปกติแอมเคยไปกินนะที่อื่นแต่ว่าขนมปังอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนขนมปังเอาไปปิ้งเฉยๆแต่ว่าที่เนี่ย เขาจะมีความแบบ crispy มีความกรอบอยู่นะคะ แล้วเนื้อก็คือดีไม่มันเกินไป กินมาหลายคำก็คือไม่ได้มานั่งอวยนะ ไม่ได้ตังค์นะคะมารีวิวเนี่ย ที่ทุกคนเห็นนะคะน้ำซุปตรงนี้เนี่ยเขาใช้นะคะเป็นเนื้อทุกส่วนมาเคี่ยวจากน้ำสิบลิตรนะคะเป็นสองลิตรและที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีการตักมันออกนะคะแล้วก็เคี่ยวต่ออีกหกชั่วโมงเพื่อให้ได้น้ำซุปนี้มาเดี๋ยวจะลองกินกันนะคะว่าน้ำซุปเนี่ยเฮ้ยจากสิบเหลือสองเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนนะทุกคนนะ อืมคือรสชาติแบบเนื้อ <laughs> เป็นเนื้อแบบตะโกน เออมันจะได้คนละ feel นะกับแบบน้ำซุปปกตินะคะซึ่งอันเนี้ยเขาเหมือนแบบเป็นน้ำซุปเนื้อจริงๆเขามี concept นะคะก็คือทำเป็นโอมากาเสะมาเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้ว่าการกินเนื้อเนี่ยมีหลายแบบหลายสไตล์นะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะคืออันเนี้ยเป็น passion ของเจ้าของร้านเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็คือซุปแบบเออค่อนข้างดีนะแล้วก็เนื้อจริงจังจ้ะไปจ้ะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะไม่ใช่แตงโมนะจ๊ะ น้องคนนี้เนี่ยเขาคือมะเขือเทศนะคะจากเชียงใหม่แต่ว่าเขาเอาไปทำนะคะเป็นสูตรของทางร้านเขาบอกว่ากินอันนี้ก่อนเป็นการล้างปากนะคะก่อนที่จะไปคำต่อไปจ้า อืม แปลกดีนะ คือมะเขือเทศ แต่มีความหนึบๆเหมือนกินเยลลี่ อืมอร่อยดีแต่ว่าเปรี้ยวๆนิดนึงอันนี้นะคะจะเป็นส่วนของลิ้นนะคะเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความอร่อยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะซึ่งเขา grill นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่เลยนะทุกคน หอมมาก อื้อหือลิ้นก็คือกรึบสู้ฟันมาก อร่อยอันนี้นะคะก็คือ ribeye ค่ะแต่เขานะคะใช้ส่วนที่แบบจึ้งที่สุดของ ribeye นะจ๊ะแล้วก็โรยเกลือแล้วก็ top น้องวาซาบินิดนึงนะคะเพื่อตัดเลี่ยน อืม อืมอุ้ยทำไมคำนี้ละลายไปเลยอ่ะปกติไม่เคยกินปิ้งย่างที่ละลายแล้วก็มีตัววาซาบินะคะที่ทำให้ไม่เลี่ยนเกินไปนะ โหอร่อยมาก ตื่นเต้นมากเพราะดูความฉ่ำสิคะ ฉ่ำแค่ไหนถามใจดูถ้าเกิดใครที่อยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแอมคิดว่าการกินโอมากาเสะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบควรลองสักครั้งในชีวิตนะแล้วก็ร้านที่อร่อยอ่ะมันหายากแต่อันเนี้ยตั้งแต่กินมาก็คืออร่อยหลายคำเลยซึ่งเดี๋ยวคำเนี้ยเขาหมักมาแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะลองชิม หอมมาก อื้อหือ หืมเนื้อมันนุ่มมันเค็มมันหวานแล้วก็ละมุนมากนะคะคือต้องบอกนิดนึงว่าบางร้านเนี่ยเช่นร้านโอมากาเสะซูชิที่เราไปกินใช่ไหมเขาก็จะเรียงจากคำที่แบบ มันน้อย ไปมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนมันเยอะมากแต่ว่าร้านนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเนาะถ้าเกิดว่าบางร้านที่เขาทำไม่เป็นเนี่ยเขาจะทำเนื้อมันๆมันๆมันๆมันซึ่งกินสุดท้ายแล้วมันจะเลี่ยนถึงคอไงแต่ว่าร้านเนี้ยพอกินมันเสร็จปั๊บเขาจะมีการตัดนะคะด้วยเนื้อที่ไม่ได้มันมากแล้วก็ใส่แบบรสชาติเข้าไปเขาจัดวางคำได้ค่อนข้างดีนะทุกคนนะพอที่แอมมาทานเนี่ยคือ หกพันห้าร้อย บาทบวกๆนะก็คือจะมีค่าแวตค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แอมคิดว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วเราก็ไม่ต้องกินเนื้อหนึ่งจานก็คือหนึ่งแบบแบบจำเจอะไรอย่างเงี้ยอืมทุกคนอันนี้คือน่าทานมากจะจิ้มกับวาซาบิก่อนคำแรกนะจะลองกินนะคะว่าเป็นไงเนื้อหอมมาก อืม เนื้อแน่น แล้วคำนี้ก็มีความโรยเกลือมาด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะ จะจุ่มไปกับไข่แดงนะคำที่สองนะคะ อืม เป็นไข่แดงดองทุกคน จะเค็มๆนิดๆนะคะ แล้วก็จุ่มกับ เนื้อก็คือดี เข้ากันทำให้เนื้อละมุนกว่าเดิมนะคะ อันนี้นะคะเขาใช้เป็นเส้นเรมินนะคะ ซึ่งมันจะหนึบกว่าราเมนนะ แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบหมี่เย็นนะทุกคนเขาให้กินนะคะ เป็นตัวบะหมี่ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยน้ำซุปนะคะ เป็นน้ำซุปนะคะที่ทำจากแบบปลาแห้งนะทุกคน อืม อืม เส้นหนึบหนึบมากทุกคน อันนี้เชฟก็เอาข้าวนะคะ ไปหุงกับน้ำสาเกนะคะ แล้วก็น้ำแร่จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ความหวานจากสาเกนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าข้าวจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะคำนี้นะคะก็คือข้าวแกงกะหรี่จ้า แต่ว่าไม่ใช่กะหรี่ธรรมดา เพราะว่าเป็นข้าวแกงกะหรี่สีดำนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เราทายนะคะ ว่าสีดำอันเนี้ยทำมาจากอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อนะคะ อื้อหือน่ากินมากทุกคน แล้วก็จะมีนะคะ พวกผักดองต่างๆนะคะ กินแก้เลี่ยนนะ เดี๋ยวจะ top นะคะ ด้วยเนื้อนะ เราก็จะกินพร้อมแกงกะหรี่นะคะ เนื้อแกงกะหรี่นะคะ แล้วก็ข้าวคำเดียว อืม หืม พอมีเนื้อเข้าไปก็คือ กำลังดีเลยเชฟบอกว่าคำนี้นะคะ เติมข้าวได้ไม่อั้นนะคะ แต่เดาไม่ออกอะ ว่าสีดำๆเขาทำมาจากอะไร เดี๋ยวจะลองกินนะคะ กับผักดองอะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราได้มีการทายกันนะ ก็คือที่แอมคิดใช่ไหมเห็นสีดำตอนแรกอะแอมคิดว่าต้องเป็นแบบหมึกดำทุกคนเคยเห็นหมึกดำปะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ซึ่งหมึกดำอะแอมชอบมาก แต่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเขาไม่ใช้หมึกดำก็อาจจะเป็น charcoal สรุปนะคะเฉลยก็คือเขาใช้ charcoal ค่ะทุกคนเนื่องจากเขาบอกว่าเขาลองใช้หมึกดำแล้ว แต่ว่ามันมีแบบกลิ่นคาวนิดนึงนะคะ แล้วก็กลบของแกงกะหรี่ไปเลยนะคะ แต่ว่าพอใช้ charcoal เนี่ยก็คือพอดีนะทุกคน แล้วก็ไม่คาวด้วยนะจ๊ะ very good มาถึงแบบว่าของหวานแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นการล้างปากนะก่อนกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าของหวานเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น เพราะว่าร้านเนี่ยโอ้โหทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วว่าเราอ่ะกินจนจุกจนแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินโมจิชีสนะคะ แล้วก็ราดด้วย honey นะ แล้วก็ไปย่างนะคะ อืม คือตอนแรกอิ่มมากเราก็คิดว่าโมจิกอะจะไม่กินแล้ว แต่พอกินเมื่อกี้คืออร่อยมากคำต่อมานะคะ คำสุดท้ายและท้ายสุด ก็คือชาเขียวมัทฉะนะ อืม ของหวานเขาดีเลยทุกคน อร่อยเลย ถ้าใครนะคะ มาที่นี่ อิ่มแล้วอิ่มอีกก็คือต้องกินของหวานนะ เพราะถ้าไม่กินของหวานจะเสียดายมาก เพราะอร่อยจริง ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งจะบอกว่าคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สที่คุ้มมาก แล้วแบบกินจนจุกจนอิ่มนะ อาหารที่กินวันนี้คือแบบรู้สึกว่ามันคุ้มนะ ใครที่แบบอยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ในการกินโอมากาเสะเนื้อนะ โดยส่วนตัว หกพันห้าร้อย แอมคิดว่าราคาไม่แรงเลยนะ เพราะว่าเชฟอะทำทุกอย่างพิถีพิถันนะคะ แล้วก็รอบที่แอมมากินเนี่ยจะเป็นรอบห้าโมงครึ่งนะ แต่ว่าเชฟเนี่ยจะมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะทุกคน มาเลยมาเลยอยากให้มาลองนะคะ เดี๋ยวแอมจะแปะชื่อร้านไว้ให้ ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมาสองปีแล้วนะ แล้วก็เป็นร้านลับๆที่อยากให้ทุกคนมาจริงๆ เพราะอร่อยจริงไม่จกตานะจ๊ะ แล้วก็บอกก่อนว่าร้านเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ให้มาพูดว่าแบบอร่อยหรือแบบดีหรืออะไรยังไงนะคะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแอมกินโอมากาเสะมาหลายร้านมาก แล้วก็เป็นคนชอบกินเนื้อมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในใจที่ชอบมากๆนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะ สนุกสนุกเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถ request กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ละวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย